ย่านว่าเพิ่นมาสมัครเป็นพ่อหอมพ่อหยังบ่แม่นเนาะ
ยังเข้ามันสมัคร
เออ
ให้ อันสมัครไวๆเด้อใกล้สิฮอดยามหนาวแล้ว
เนี่ยใกล้สิฮอดยามหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยน้องดีว่าบ่อยากนอนหนาวปานใดกอดเตอะ
เข้าเดือน10ก็ฮอดยามหนาวแล้วแหละ
แม่นๆความฝันของน้องนี่อยากได้หยังแน่อันนี้นี่ถ้าว่าเป็นไปได้อะนะถ้าว่ามีคนช่วยนะ
อยากได้เงินแล้วก็ <laughs> ซื้อสังกะสีเฮ็ดเรือน
เออ ที่ว่าอยากได้สังกะสีเนาะ
แม่น
สังกะสีปูอันนี้ใหม่แม่นแล้วแล้วก็ กับห้องนอนเนาะหรือว่านี่เนาะ อยากแปลงห้องนอนใหม่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยมาค่ำมื้อนี้สบายดีตอนแลงๆเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาเยี่ยมยามตามข่าวน้องดีคือเก่าบ่ได้มารุ่นน่ะประมาณเดือนหนึงน่ะบ่อยากเนาะน้องดีเนาะ
แม่น
สบายดีตอนแรก
สบายดี
ไปทางไหนมื้อนึงนี่คือบ่เห็นอยู่เฮือน
<laughs> ไปอาบน้ำ
อาบน้ำ อาบไปใช้บอนเซ่พุ่น
บ่น้ำห้วย
อยู่น้ำห้วยนี่ ห้วยบ่อนอาบชุดก่อนๆน่ะบ่
บ่อยู่ลุ่มอีก <laughs> ไปทางลุ่มอีก
เอ อ เบิ่งบัดแล้วสิไปก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าทางใด บอกชุมหมายบ่ได้เคยไปทางนั้นเนาะ แต่ไปทางใดมื้อนี้บ่ได้ไปไสฝนตก คิดว่าไปหาดินหาเที่ยวซั่นดอก
บ่ได้ไปไส
ออกให้ออกสวนก็บ่ได้ออกเลยเนาะ
ฝนตก
อ้ายว่าสิมาแต่เช้าพุ่นแหล้วแต่ว่า ฝนตกก็เลยบ่ได้มา น้ำห้วยก็ขึ้นแน่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อากาศฝนตกหลาย 3-4 มื้อเลย อยู่บ้านน้องนี่ก็ตกติ
ตกคือกัน
เป็นอะไรเคลื่อนชาติบ่ได้หัวบ่
หัวเบิด
หัว นอนได้อยู่บ่ซั่นอยู่มื้อคืนนี่มื้อคืน
นอนบ่ได้ก็นอนแหละบ่มีบ่อนนอน
<laughs> สนแถวนี่แหละเนาะ
แม่น
มีอันนี้คนซอยแล้วสังกะสอกกะซีน่ะ
บ่มี
ยัง บอนได้จะว่าบอนห่วงนี่บ่
แม่น มันห้องอยู่นี่ก็หัวเบิด
โอ้พี่น้องเอ้ย อยู่นี่ก็หัวคือกัน
แม่น
อันนี้พี่น้องมันสอดเป็นขาวๆขาวๆอยู่ คือสินอนยากเลยเนาะเวลาฝนตกเนาะ อยู่ห้องจะกะหัวบ่นอนกับลูกนะ โอ้พี่น้องเอ้ย ตัวเฮาเว้าสุดก่อนๆนี่ก็ประมาณ9แผ่น10แผ่นนี่แหละคันว่าอันนี้ประมาณแต่พุ่นหานี่ ไปนอนใช้กับซนๆแถวนี้เลยเนาะฝนตกเนาะ น้องหอมไปใช้คือบ่เห็น
ไปเล่น
ไปเล่น คิดว่าไปอาบน้ำนำแม่แต่เรา
บ่ให้เราอาบยันเย็นจะไหนเป็นไข้อีก
ช่วงนี้เด็กน้อยเป็นไข้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิออกมาแต่เช้าก็ ทางทีมงานทำบ่ว่างก็เลยออกมาคนเดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ว่าสิมาถามข่าวถามข่าวน้องดีได้เพราะว่าเฮิงแหละบ่ได้ออกมา ก็เอาเครื่องมาให้เพิ่นแหน่เพราะว่ามี อ้ายใหญ่ทางไทยเพิ่นโอนเงินให้น้องดีซื้อข้าวบ่เพิ่นว่า โอ้พี่น้องเอ้ย
แม่
ได้ยินทางแม่เพิ่นว่าสิไปหูดข้าวแต่ว่าหูดบ่ได้เนาะน้องดีแม่นบ่
ฝนตก
ฝนตกพี่น้องเอ้ย
ไปบ่ได้
หูดก็ได้อยู่บ่ประมาณ5สอบ10สอบได้บ่
ข้าวบ่งาม
บ่ฮอด
ได้ประมาณ5สอบได้
<laughs> เออ
ข้าวบ่งาม
คันข้าวงามคือน้องก็สิงามอยู่เนาะได้หลายอยู่ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
แสดงว่ายามนี้ยามหูดข้าวไร่แหละเนาะ
แม่น
เจ้าหน่อยก็กินหยังกินงาบ่เกิด
กินง่าย
เดือนใดเดือน
ประมาณเดือน11ประมาณนั้นแหละ
11เนาะยังอีกประมาณ2เดือนพี่น้องเอ้ย บุญของ ทางบ้านน้องดีหรือว่าทางเผ่ามังกรเพิ่นจะมีแบบ กินฮีดเนาะแม่นบ่กินข้าวใหม่
เขากินหมดบ้าน
กินเบิดบาทเป็นงัวเป็นควายพุ่นแหละสงสัย
แม่นกินงัว
กินงัวหลายโตเลยเนาะเขาออกกันเนาะ
แม่น
ถือว่าเป็นบุญใหญ่พี่น้องเอ้ยถ้าไผอยากมาดินก็ มาดินได้ก็สิแม่นช่วงออกพรรษาแล้วเนาะน้องนี่แม่นบ่คันยังอีกประมาณเดือนหนึ่ง2เดือน
แม่น
เพราะว่าอีกทิศหนึ่ง2ทิศนี่ก็แม่นบุญออกพรรษาแล้วพี่น้องเอ้ย หลายคนเพิ่นอยากมาดินมาเที่ยวก็มาได้เด้อพี่น้องเอ้ยต้อนรับอยู่ติ
<coughs> ตอนรับเสมอ แต่ว่าเขาอยากไปเห็นเขาบ่อยากไป
คันว่าอยากมาหามาดินเนาะ
แม่น
เพื่อนชาติก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยคันอยากมาดินมาคันบ่ตีบ่หยังเนาะตรงนี้เนาะ
แม่นถ้าว่าบ่ติเรือนน้อง
ก็มาดินได้เพิ่นว่า
<laughs> มันอยู่ก็บ่มี
ทางห้องเพิ่นก็มีแต่ห้องเดียวพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ว่าฝนพาซับเพราะว่าสังกะสีแต่เก่าพุ่นเนาะแต่สร้างพุ่น นอนกับบางเทื่อฝนตกแห้งก็ ซนแถวนั้นเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ยถ้าว่า FC หรือผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยก็ช่วยน้องเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าคันว่ามุ่งก็มุ่งมาแต่ทางนั้นพุ่นแหละมันหัวเบิดแล้วทางกลางเป็นจงปองจงแปง คันลมมันนี่แห้งอยู่บ่ได้เนาะน้องดีเนาะคันฝนตกซื่อๆนี่ไคๆแน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
คันลมบ่กล้านอนอยู่เรือน
ไปนอนซื่อ
<laughs> นอนอยู่ตาราง
ลงตาราง
แม่น
ลงบ่ได้เนาะทางพ่อแม่น้องก็ลงบ่เฮือนหลังนั้น
ลงหมด
ว้าโธ่พี่น้องเอ้ย
บ่กล้านอน
คือว่าแหละเสาก็เสาแต่ก่อนพุ่นฟ้านี่ก็บ่อยากดีปานนั้นมันเพมันหมอดกินหมดแล้ว <laughs> โอ้สองคนก็อยากแบบ อดหัวบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทีมงานบ่มาเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวอีก เพิ่นว่าเพิ่นไปอิหยังไปหาซักเครื่องซักของแม่นบ่
แม่นบ่มีเครื่องใช้
ปกติมี น้องสะอันกับน้องหมึกเนาะแต่ผู้ว่าน้องหมึกไปไสเลยนี่เห็นบ่อยู่เฮือนเพิ่นอยู่เฮือนบ่
<laughs> อยู่เรือน จักเราไปไสจักก็เราไปซ่อนแล้วว่าจัก
สงสัยอยากไปสอนเนาะจ้ะ
ไปซ่อนกุ้ง
เพราะว่าอ้ายมาเมืองแวบ่เห็นน่ะนะ
อืม
น้องชานนี่ซะเพิ่นไปไสอยู่เฮือน โอ้ช่วงนี้ย่านเพิ่นไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยยามแลงอันนี้ก็น้องดีเพิ่นบ่อยู่ก็ให้เด็กน้อยไปนำบ่อนเพิ่นอาบน้ำบ่อนเพิ่นอันนี้เพิ่นไปซักเครื่องว่ะ เพราะว่าบ่มี
แม่นไปซักเครื่อง
เครื่องสุเนืองนุ่งเพิ่นว่า ส่วนหลายนุ่งๆแล้วก็ ไปซักบัดเดียวบ่น้องดี
ซักบัดเดียว <laughs> ขี้คร้านซัก
การซักหลายเทื่อเนาะ
<laughs> บ่มีน้ำ น้ำก็ไกลไปซัก
เป็นจั่งใด F2 FC โทรหาหลายอยู่บ่
บ่หลาย
จักคนประมาณจักคน
<laughs> บ่ บ่อยากเว้า
<laughs> แสดงว่าหลายได้นี่นะฮอดบ่ประมาณ5-6คน
ธรรมดา บ่ฮอด
เออ เพิ่นโทรมายังโทร
สองคนสามคนประมาณนั้นแหละ
เออก็มีอยู่เนาะแสดงว่าเนาะ มีแต่
มี
FC ตัวยงนะเพิ่นว่าได้2-3คนนั่นแหละ
<laughs> บางคนก็มี FC อั่นแบบว่าเวลาข้อยบ่ได้เปิดโทรศัพท์เขาก็ทักข้อยบ่ตอบเขาก็บล็อกเลยแบบนั้นแบบว่ายามบ่ว่างก็ไผสิตอบได้อะ
เขาบล็อกน้องหรือน้องบล็อกเขา
แต่ บ่เขาบล็อกข้อยข้อยบ่ได้บล็อกเขา
เออ
แบบว่าข้อยบ่ได้เปิดโทรศัพท์หั้นนะบางเทื่อก็ข้อยปะโทรศัพท์อยู่เรือนให้ลูกสาวเบิ่ง
เปิด บางทีแบบคืออ่านคือหยังได้คือว่าอ่านบ่ตอบเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย
แต่สุดท้ายข้อยบ่ได้รู้หยังบัดเข้าไปเบิ่งหั้นถูกเขาบล็อกแล้วป๊าคือว่า
เออจักจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็เข้าใจผิดจงใส่เข้าใจผิด
แม่นถ้าว่าไผอยากคุยอยากลมก็ต้องเข้าใจข้อยแหน่เพราะว่าข้อยมีลูก
แม่นแม่นแม่นพี่น้อง
บางเทื่อก็ปะโทรศัพท์อยู่เรือนให้ลูกสาวเบิ่งก็บ่ได้ตอบแหละ
บ่ได้ตอบเนาะบางเทื่อก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหน่
แม่น
ก็ให้เข้าใจก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวน้อยมกน้อยใจ อยู่ๆเอะอะก็บล็อกแล้วว่า
บ่ได้แล้วแบบนั้น
ยังบ่ได้ติดต่อกันซ้ำ <laughs> แสดงว่าพอมีอยู่เนาะ FC เพิ่นแชตเล่นนำเนาะ
<laughs> มี
ส่วนหลายเพิ่นอิหยังเว้าอันนั้นอันนี้บ่หรือจั่งใดเบิดได้ติตัว18บวกนะ บ่มีบ่
บ่มีแล้ว
<laughs>
ตัวมีหั้นบล็อกไปแล้ว
เออ <laughs> ย้านว่ายังส่งรูปส่งรอยคือเก่าบ่มีแหล้วเนาะ
<laughs> บ่มีถ้าไผแบบลมบ่ดีแล้วก็บล็อกถิ้มเลยบ่อยากเบิ่ง
<laughs> ยังโสดคือเก่าเนาะ
โสดคือเก่า
ว่ามาเท่าใดก็ยังโสดพี่น้องเอ้ย แสดงว่าผู้ที่ว่าล่มมาคุยนี่ยังบ่ได้เว้าเรื่องอันนั้นอันนี้เนาะ
อืม
ย้านว่าเพิ่นมาสมัครเป็นพ่อหอมพ่อหยังบ่แม่นเนาะ
ยังเข้าบ่ทันสมัคร
เออ
<laughs> ให้ สมัครไวๆเด้อใกล้สิฮอดยามหนาวแล้ว
เนี่ยใกล้สิฮอดยามหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยน้องดีว่าบ่อยากนอนหนาวปานใดกอดเต๊อะ
เข้าเดือน10ก็ ฮอดยามหนาวแล้วแหละ
แม่นๆส่วนหลายห้องน้องคือสิหนาวแหละแบบนี้พี่น้องเอ้ยขนาดเฮาตันคักแน่ก็ยังหนาวเลยห้องอันนี้คันห้องฟ้าไม่แป้นแน่นี่โอ้ลมบ่อยๆเนาะคันได้มีคนกอดคือสิอุ่นอยู่เด้อเพิ่นว่า
แม่นถ้าว่ามีคนกอดอุ่น
ຄັນສົມມຸດວ່າມີຄົນຢາກເຮັດຫ້ອງໃຫ້ ເຮັດຢູ່ບໍ່ນ້ອງນີ? ແປງໃໝ່ ຫຼືວ່າສົມມຸດວ່າມີໄມ້ມີຫຍັງຫັ້ນນະ?
ຄັນວ່າມີແບບເຂົາເຈົ້າຊື້ໃຫ້ ອັນມີກະຢາກເຮັດໃຫ້ມັນງາມ.
ຊິໃຫຍ່ກວ່ານີ້ເນາະ ຫຍັບອອກມາເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນຍັງບໍ່ໄດ້ຂາດຕິ ຊື້ຊຸດກ່ອນໆນະ?
ມີ.
ຢ້ານວ່າຟັນຍ່ຽວຟັນຫຍັງມັນຂາດມັນກິດໄປແລ້ວ.
ບໍ່ <laughs> ມັນຍັງດີຢູ່.
ຍັງໜຸ່ມຢູ່ເນາະ ຂາດແຕ່ຄົນມານອນເພິ່ນວ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຜຢາກ
ມີແຕ່ພໍ່ກັບແມ່ແຫຼະ ບໍ່ມີຜ້າຫົ່ມ.
ພໍ່ແມ່ນອນຢູ່ທາງບ່ອນອັນນັ້ນເນາະ ເຮືອນຄົວເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ມີຜ້າຫົ່ມ
ບໍ່ມີ
ກັບບ່ອນນອນເນາະ.
ສາດຈິປູກໍບໍ່ມີບ່ອນເຂົານອນ.
ໂອ້ ມີແຕ່ຢູ່ນີ້ເນາະ. ແມ່ນ. ສ່ວນຫຼາຍຄືວ່າແນວນີ້ກະສາວໂສດນອນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ. ສາວສະອັນ
ຍັງໃຜ? ຍັງສາວສະອັນກັບໃຜ?
ສາວນ້ອຍ
ກັບສາວນ້ອຍເນາະ. ໂອ້ ຍັງສອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າແຕ່ງງານໄປແລ້ວຄົນໜຶ່ງ ຄືຊຸດກ່ອນໆນະວ່າ. ໂອ້ ສະແດງວ່າເພິ່ນກໍນອນພື້ນນີ້ແຫຼະເນາະ ທັງພໍ່ກັບແມ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ສາດກັບຜ້າຫົ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າບ່ອນນອນກໍແຮ່ງດີເນາະ ນ້ອງນີເນາະ ພໍໄດ້ນອນແບບນຸ້ມໆແດ່. ແຕ່ກີ້ນ້ອງນີບໍ່ມີບ່ອນນອນ ກະມີ FC ເພິ່ນສະໜັບສະໜູນຊື້ໃຫ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ນີ້ຄັນວ່າໃນໃຈກໍຢາກໄດ້ຫ້ອງໃໝ່ເນາະ ນ້ອງນີ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າຕອກອີ່ຫຍັງເຄີນແຜ່ນລຽບຫຼືຝາໄມ້ອອກໄມ້ອັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິບໍ່ຫຼາຍແຜ່ນປານໃດ ຂະຫຍາຍອອກອີກ ນອນກໍບໍ່ຢາກສຸດແຂ້ງສຸດຂາປານໃດເພິ່ນວ່າ. ຄັນມີພໍ່ຫອມມານອນນີ້ແຮ່ງຊິໄດ້ມ້າງໃໝ່ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະຫຼຸບແລ້ວຍັງໂສດຄືເກົ່າ ເປີດໃຈຄືເກົ່າ.
ແມ່ນ.
ລຸ້ນໃດກໍເອົາເບິດ.
ລຸ້ນໃດກໍເອົາເບິດ.
ລຸ້ນໃຫຍ່ໆກໍເອົາເນາະ.
ຄະແນນວ່າຜູ້ຊາຍ.
<laughs> ຂໍແຕ່ເປັນຜູ້ຊາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຊ່ວຍວຽກຊ່ວຍງານກັນກໍພໍວ່າ. ເພາະວ່າມີອ້າຍໃຫຍ່ເພິ່ນຝາກເງິນໃຫ້ນ້ອງດີຊື້ເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າກໍບໍ່ທັນໄດ້ໄປຫູດ ແລ້ວກໍອົດກ່ອນວ່າກໍພໍໄດ້ເງິນອ້າຍໃຫຍ່ເພິ່ນຊື້ ຝາກມາໃຫ້ຊື້ເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຈຳນວນເງິນຢູ່ 5-6 ແສນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມານ້ອງດີ ມອບໃຫ້ເລີຍ ໄດ້ຮອດມືຮອດຕີນແລ້ວບັດນີ້ໄດ້.
ໄດ້ແລ້ວ.
ໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີອ້າຍ ທີ່ໂອນເງິນໃຫ້ນ້ອງ ຂໍໃຫ້ອ້າຍສຸຂະພາບແຂງແຮງ <laughs> ຂໍໃຫ້ລ່ຳລວຍ. <laughs> ບໍ່ຮູ້ເວົ້າ ເວົ້າໄດ້ແຕ່ສ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ຂໍໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເນາະ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ. ຄັນບໍ່ມີລູກມີເມຍກະມາຫາເອົາແຖວນີ້ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນວ່າ. ກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທາງອ້າຍໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ ທີ່ວ່າຊ່ວຍເຫຼືອພໍໄດ້ຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳ ໄດ້ປະມານສອບໜຶ່ງເນາະ ນ້ອງດີເນາະ. ກະກຸ້ມໄປດົນເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ບໍ່ເດືອນໜຶ່ງສອບໜຶ່ງ? ບໍ່ຮອດ ປະມານ 20 ມື້ໄດ້ບໍ່? 15 ມື້ 20 ມື້ໄດ້ເນາະ.
ເພາະວ່າແບ່ງແມ່ເຖົ້ານີ້ ເພິ່ນຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ໂອ້ ແມ່ເຖົ້າຢູ່ເຮືອນຫຼັງນັ້ນນະເນາະ.
ແມ່ນ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືອັນນີ້ບາງທ້ອງຖິ່ນກະເວລາບໍ່ມີກໍໄປຢືມກັນເນາະ ແມ່ນບໍ່? ແຖວບ້ານນ້ອງແຫຼະ ມີແຫຼະເອົາໄປສົ່ງ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຊຳຊາໄດ້ຮູດເຂົ້າ ຮູດເຂົ້າມາກະບາງເທື່ອໄດ້ຫ້າສອບ 10 ສອບກະມາສີເປັນເຂົ້າສານກະໄດ້ໜ້ອຍດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ ບັກກ້ວຍ
ມີເນື້ອຕານ.
ໂດຍ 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 ຂອບໃຈ ຂອບໃຈແມ່.
ຂອບໃຈ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີລະ. ໂອ້ ສະບາຍດີ. ນົບ ນົບ ນົບລະ ທຸລະ.
ເອີ ມັນມາແຕ່ດິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນທາງແມ່ນ້ອງດີ ເປັນກ້ວຍຫອມ ຫວີໜຶ່ງສອງຫວີ ພໍໄດ້ໄປຊ້ຳຄຳເຂົ້າ. ກະດີໃຈນຳນ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ວ່າມີອ້າຍເພິ່ນ ຫຼືວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຊ່ອຍຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳ. ແຕ່ວ່າຄວາມຝັນຂອງນ້ອງນີ້ຢາກໄດ້ຫຍັງໃນອັນນີ້ນີ້ ຖ້າວ່າເປັນໄປໄດ້ຫັ້ນນະ ຖ້າວ່າມີຄົນຊ່ອຍນະ?
ຢາກໄດ້ເງິນ ແລ້ວກະຊື້ສັງກະສີເຮັດເຮືອນ.
ຄືວ່າຢາກໄດ້ສັງກະສີເນາະ.
ແມ່ນ.
ສັງກະສີປູອັນນີ້ໃໝ່ແມ່ນແລ້ວ ແລ້ວກະກັບຫ້ອງນອນເນາະ ຫຼືວ່າອັນນີ້ເນາະ ຢາກແປງຫ້ອງນອນໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຫຼືວ່າຜູ້ໃຈບຸນຢາກຊ່ວຍເຫຼືອນ້ອງກະຊ່ວຍແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສັງກະສີກະຊິປະມານ 10 ແຜ່ນ ຫຼື 15 ແຜ່ນນີ້ແຫຼະ. ຄັນວ່າຢາກຊ່ວຍເປັນແປງຫ້ອງກໍໄດ້ເນາະ ນ້ອງລີເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າໄມ້ກົມໄມ້ຫຍັງກະພໍມີຢູ່ຕິ ໄມ້ກົມໄມ້ຫຍັງມີເນາະ. ຂາດແຕ່ແຜ່ນລຽບ ຫຼືໄມ້ອັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາມາຕອກຕິດໄມ້ກົມນີ້ ແລ້ວກໍຊິຂະຫຍາຍອອກ ກໍຄືຊິນອນກວ້າງແດ່ ມັນກໍຊິແຈບ. ຖ້າວ່າຍາມໜາວນີ້ ໂອ້ ນອນຍາກແນ່ເນາະ ລົມມັນເຂົ້າເບິດທຸກຊ່ອງໄດ້ຫັ້ນໃດ <laughs> ບໍ່ໄດ້ມີໝ່ອງຕັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ກອດຕົວເອງໄປກ່ອນ ຫຼືວ່າກອດລູກໄປກ່ອນເດີ ນີ້ເດີ. ສາມພໍ່ທີ່ວ່າພໍ່ຫອມຊິ ຈັກວ່າພໍ່ຫອມຍັງບໍ່ທັນເກີດ ສົມມຸດຈັກປານນີ້.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າເຫິງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ມາຢ້ຽມຢາມນ້ອງ ກະນ້ອງກະວ່າຍັງໂສດຄືເກົ່າ ເປີດໃຈຫາພໍ່ຫອມ. FC ຜູ້ໃດລົມກະລອງລົມແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົມຈິງໆຈັງໆແດ່ ບາງເທື່ອນ້ອງໃຈດີ ຫຼືວ່າເຄມີຖືກັນ ຄືເພິ່ນວ່າ ພໍໄດ້ຮັກໄດ້ແພງແຕ່ງແປງກັນ ແລ້ວກະສ້າງສາໄປນຳກັນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄລິບນີ້ກໍຊິປິດໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ. ຂອບມຸກຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຕິດຕາມຮັບເບິ່ງຮັບຊົມ ໃຫ້ກຳລັງໃຈ. ຝົນກໍຕົກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າແນວນີ້ກໍຕົກແນວນີ້ໂລດ ຝົນຕົກດີຂະໜາດ. ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຈັ່ງພໍ້ກັນໃໝ່ເທື່ອໜ້າເດີ ເຮົາຊິມາຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວໃໝ່.
ບາຍບາຍ.